ร้านนี้เป็นของชาวประมงนะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างบริหารโดยชาวประมง ทุกคนเป็นกรรมการเป็นผู้ถือหุ้น เพื่อที่จะนำเสนอไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารทะเลที่ปลอดภัยที่สดสะอาด แต่เรายังกำลังนำเสนอแนวคิดในเรื่องของการบริโภคที่เกื้อกูลกัน จริงๆแล้วร้านปลาออร์แกนิกเนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาประมาณ สิบ ปีที่แล้ว เราเคยทำงานวิจัยเราคุ้นเคยกับพี่น้องที่ทำเรื่องการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่ง แล้วก็เดินไปหาว่าเรามาจับมือทำอะไรร่วมกันไหม อันแรกก็คือให้พี่น้องชาวประมงที่เป็นนักอนุรักษ์ทรัพยากรเนี่ยมีตัวตนในสังคมไทย อันที่สองก็คือทำให้เกิดการค้าที่เป็นธรรมนะคะ ประเด็นที่สามก็คือว่าเป็นการเกื้อกูลระหว่างผู้ผลิตเองเนี่ยก็จะผลิตอาหารที่สดปลอดภัยไว้ใจได้ ไม่มีการปนเปื้อนสารเคมีอื่นๆเนี่ยให้กับผู้บริโภค สินค้าเรามาจาก เจ็ด จังหวัดก็จะมีกระบี่ พังงา สตูล แล้วก็มีปัตตานี มีสงขลา พัทลุง แล้วก็มีเพชรบุรี criteria ของการ Certify Organic มีอยู่ สี่ ข้อใหญ่ อันแรกก็คือจะต้องไม่จับด้วยเครื่องมือที่ทำลายระบบนิเวศไม่ทำลายธรรมชาติ อันที่สองคือไม่มีสารเคมีทุกขั้นตอนตั้งแต่การจับจนถึงมือผู้บริโภค ข้อสามก็คือจะต้องจับในแหล่งน้ำที่ห่างไกลแหล่งมลภาวะ ข้อสุดท้ายก็คือสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ กลุ่มที่เห็นชัดๆเลยก็คือกลุ่มครอบครัวที่ดูแลสุขภาพนะ แล้วก็มีโรงแรมร้านอาหารที่สนใจเรื่องของความสด แล้วก็เรื่องของความยั่งยืน เขาก็จะเดินเข้ามาหาเรา ปีหนึ่งถ้าจำไม่ผิดเราขายปลาให้ชาวบ้านได้อยู่ประมาณ สี่สิบ ตัน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงนี้เป็นของชาวบ้าน แล้วก็เงินรายได้ ร้อย บาท สามสิบ บาทอยู่ที่นี่ เราต้องบริหารจัดการให้ได้ เจ็ดสิบ บาทจะส่งไปชุมชน ไปดูแลทะเล ไปดูแลครัวเรือนชุมชน สวัสดิการเด็ก การศึกษาเด็ก สวัสดิการผู้สูงอายุอะไรเงี้ย มันจะถูกส่งกลับไป เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามันเกิดความงอกงามในพื้นที่ วันหนึ่งเราไม่อยู่ เขาอยู่ได้ อยากให้โมเดลเนี่ยเป็นว่าชาวบ้านคนเล็กคนน้อย ถ้าเขารวมตัวกันมีความเข้มแข็งเนี่ย เขาก็จะสามารถเป็นเจ้าของ business ได้ และเราจดเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดธุรกิจที่มีหัวใจในการที่จะเกื้อกูลสังคมไปด้วยกันนะ